ครับผมสวัสดีครับผม Big Diy Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาซ่อมนะครับผมเจ้า ปรินเตอร์ Canon นะครับผม Pixma G 2010 นะครับผม อาการคือขึ้น P22 นะครับ P22 นี่จะ เป็นโค้ด ที่ มันแสดงว่ามีปัญหา 2 จุดนะครับ คือสแกนเนอร์และก็เมนบอร์ดนะครับผม ถ้าไม่เมนบอร์ดก็สแกนเนอร์นะครับเสีย แต่ผมได้ทำการ เปลี่ยนสแกนเนอร์นะครับผม เพราะว่า ดูจากอาการแล้วบอร์ดไม่น่าจะช็อตนะครับผม ครับผม นี่นะ ก็เลยเปลี่ยนสแกนเนอร์นะครับผม อันนี้ของใหม่นะครับผม ส่วนของเก่าอยู่ตรงนี้นะครับผม คือ ได้ทำการถอดออกแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่อันใหม่นะครับผม เพราะว่า ก่อนที่จะซื้ออันใหม่มานะครับผมได้ทำการไล่แล้วนะครับผมว่าเมนบอร์ดไม่เสียจริงนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนแค่สแกนเนอร์นะครับผม ครับ อันนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับผม สำหรับเจ้าปรินเตอร์ Pixma นะครับผมก็ เปลี่ยนไม่ยากนะครับผม ถอดฝาครอบตรงนี้ออกนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนนะครับ แต่ ดูจากอาการแล้วก็ น่าจะจบแล้วนะครับผมสำหรับการซ่อมเจ้าปรินเตอร์นะครับผมจะทำการ test นะครับผม อันนี้คือเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เปิด test ดูนะครับผม ถ้าอาการแบบนี้คือไม่เสียนะครับผม ไม่มีไฟ alarm โชว์นะครับผม ปกตินะครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับช่อง Big DIY Channel นะครับสำหรับการซ่อมปรินเตอร์นะครับผม อาการขึ้น P22 นะครับผม ครับผมขอบคุณครับ